สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าจะชวนมาทำหมูแดดเดียวค่ะ แล้วก็ ล้างหมูให้สะอาดนะคะ แล้วก็หั่นสักขนาดนี้พอ หั่นไปจนหมดอะค่ะ นี่ป้าหั่นให้ดู หั่นขนาดเนี้ยติดมันหน่อย หนาไป หั่นให้เสร็จเลยค่ะ ป้าก็หั่นหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะพาไปตัก หมูป้าประมาณโลกับ ขีดสองขีดจ้ะ อ้าว พริกไทย ครึ่ง ครึ่งช้อนโต๊ะก็พอจ้ะ กระเทียม แหมออกรอเรือ กระเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะ รากผักชีสองราก ตำเลยค่ะ แล้วก็ลูกผักชีหนึ่งช้อนโต๊ะ ไม่ต้องเต็มมากนัก เอาไปตำเลยค่ะ ป้าก็ตำสามเกลอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาลงไปเลยค่ะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวสองช้อน ฝาส้ม สองช้อน รสดีสัก หนึ่งช้อน น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนิดหน่อยนะ เพราะว่าใส่มากแล้วเวลาเราทำมันจะไหม้ ขยำค่ะ นวดให้เข้ากันเลยค่ะ นวดไปเรื่อยๆ นวดให้จนน้ำหมูน้ำปรุงมันแห้งเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปสัก หนึ่งช้อนโต๊ะก็พอค่ะ นวดแล้วเราก็ใส่ถุงพลาสติกมัดไว้ ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ ไม่ต้องไปลุ่งไปแลบอะค่ะ ใส่ถุงหมักไว้เลย เข้าตู้เย็นช่องธรรมดาจ้ะ จ้ะ เข้าตู้เย็นเก็บไว้เลยค่ะ สุดบรรยายค่ะ ป้ากำลังจะมาเอาหมูแดดเดียวไปทอด ดูสภาพสิ หมามันเอาลงมากัด ไม่เหลืออะไรเลย วันนี้ไม่ต้องกิน สักชิ้นก็ไม่เหลือ วันนี้ป้าจะมาเล่าเรื่องหมูแดดเดียว ป้าทำเครื่องปรุงรสเรียบร้อยหมักไว้ แต่เวลาตอนที่ป้าจะไปใส่คอนโดตากแดดอะ ป้าลืมถ่าย ป้าก็สุดท้ายป้าเอาไปใส่คอนโดตากแดดไว้ ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย ป้าไปเก็บหมูจ้ะ ปรากฏเกิดเหตุใหญ่เลย หมูป้าลงมานอนกับพื้นเหลืออยู่ห้าชิ้น คอนโดที่ป้าแตกตากไว้อะ ขาดกระจุยกระจายหมดเลย เห็นหลังไวๆคือ หมาบางแก้ว มันมาตะกุยหมูป้าลงไป แล้วก็กัดซะ ที่ตากป้าแหกเลย สรุป หมูแดดเดียวก็ไม่ได้กินจ้า